สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ผมยังเหลือสูตร2ตัว2สูตรไม่ใช่2ตัวนะครับ2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับมาฝากอย่างตกค้างยังไม่ได้ลงให้ดูนะครับ ก่อนที่จะสรุปนะครับ ส่วน2ตัวล่างก็สรุปไปแล้วนะครับผมถูกใจตรงใจตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่คิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ส่วนสรุปบนเดี๋ยวเราดูชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะรวบรวมสรุปให้ดูอีกทีหนึ่ง ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลง ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าถ้าจะนำไปใช้นะครับ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับเราจะมีสูตร ดีๆมาฝากกันให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู2สูตรนี้นะครับเทียบชน หลัก หน่วยบนนะครับ มาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ สูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออก994นะครับทั้งหมดก็1 2 3 4 5 6 7 8 8 งวดนะครับที่เข้ามา คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ3บวก8เป็น11 11บวก8เป็น19นะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกได้เลข9แล้วบวก6นะครับก็จะเป็น15ได้เลข5 5บวก3นะครับเป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก3เป็น14นะครับได้9 5 8 1 4ทั้งหมด5ตัวนะครับผลรางวัลที่ออก994นะครับหลักหน่วยคือเลข4งวดต่อมานะครับ0บวก3บวก4เป็น7นะครับ7 3 6 9 2ผลรางวัลที่ออก303นะครับตัวที่มา เลข3งวดต่อมานะครับ3บวก7เป็น10บวก2เป็น12 2 8 1 4 7นะครับออก6 2 8หลักหน่วยนะครับคือเลข8งวดต่อมานะครับได้3 9 2 5 8นะครับออก3 9 5หลักหน่วยคือเลข5งวดต่อมานะครับ6บวก3เป็น9 9บวก8เป็น17นะครับ7ตัวนี้บวก6คงที่ก็จะเป็น13นะครับได้3แล้วก็เพิ่มไปทีละ3แต้ม7 3 6 9 2ผลรางวัลที่ออก303ตัวที่307นะครับตัวที่มาคือ เลข7นะครับหลักหน่วย งวดต่อมานะครับได้3 9 2 5 8ผลรางวัลที่ออก603หลักหน่วยนะครับคือเลข3งวดต่อมานะครับ8บวก1เป็น9 9บวก7เป็น16นะครับ6 2 5 8 1ผลรางวัลที่ออก538หลักหน่วยตัวที่มานะครับคือเลข8แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ2บวก0บวก1ได้3นะครับ ได้3แล้วก็บวก6นะครับตัวแรกได้9 9บวก3เป็น12 12บวก3เป็น15 15บวก3เป็น18นะครับ เอาตัวท้ายนะครับได้3 9 2 5 8ผลรางวัลที่ออก422นะครับตัวที่มาคือเลข2ของงวดนี้นะครับ0บวก6บวก6นะครับเป็น12ได้เลข2นะครับตัวแรกบวก6นะครับ ก็จะได้เลข8 8บวก3ได้11ได้เลข1นะครับ1บวก3ได้4 4บวก3ได้7ได้2 8 1 4 7นะครับจะมีมาไหม1 เมษายน จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ3ตำแหน่งเปียก เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ที่เราจะมาเทียบชนนี้จะเข้ามาก่อน1งวดนะครับแต่ก็จะมีผิด1งวดนะครับสูตรนี้ งวดแรกนะครับ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13 13บวก6เป็น19 9 0 1 2 3นะครับ สูตรนี้นับเพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับผลรางวัลที่ออก661หลักหน่วยคือเลข1งวดต่อมานะครับคำนวณแล้วนะครับได้4 5 6 7 8นะครับออก9 9 4หลักหน่วยคือเลข4นะครับ งวดนี้นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก3เป็น28นะครับ8 9 0 1 2นะครับผลรางวัลที่ออก303นะครับ เลข3นะครับหลักหน่วย อันนี้8 9 0 1 2ไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเรา6ตัวก็จะไม่ผิดนะครับก็จะ ครบแต่ว่าตัวชนก็จะเพิ่มมาอีก1ตัวบางงวดนะครับ บางงวดก็จะชนกัน3ตัวบางงวดก็จะ2ตัวแต่ไม่เป็นไรนี้ผ่านไปแล้ว เราเอาแค่5ตัวเหมือนเดิม <coughs> งวดต่อมานะครับบวกแล้วได้5 6 7 8 9นะครับผลรางวัลที่ออก6 2 8นะครับตัวที่มานะครับ คือเลข8หลักหน่วย งวดต่อมา2 3 4 5 6นะครับ ออก3 9 5นะครับ หลักหน่วย งวดต่อมานะครับ3บวก3เป็น6บวก3เป็น9 9บวก6เป็น15ได้5 6 7 8 9ผลรางวัลที่ออก307นะครับหลักหน่วยตัวที่มาคือเลข7งวดต่อมานะครับ3บวก3เป็น6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13 3 4 5 6 7นะครับ ออก603นะครับตัวที่มาหลักหน่วยเลข3งวดต่อมาครับ6บวก6เป็น12บวก3เป็น15บวก1เป็น16 6 7 8 9 0นะครับ ผลรางวัลที่ออก538หลักหน่วยเลข8แล้วก็5บวก5เป็น10บวก8เป็น18บวก0เป็น18 8 9 1 2นะครับ8 9 0 1 2ผลรางวัลที่ออก422หลักหน่วยคือเลข2ของงวดนี้นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก5เป็น22ได้เลข2นับเพิ่มไปนะครับ3 4 5 6ทั้งหมด6ตัว5ตัวนะครับ ถ้าเรา2สูตรมาเทียบชนกันนะครับ จากงวดที่ออก994เหมือนกันก็จะมีชนกันที่584ตัวที่มาคือเลข4งวดต่อมานะครับตัวที่ชนผิดนะครับเพราะว่าสูตรนี้ผิด แต่ถ้าเราเพิ่มอีก1ตัวก็จะมีชนกันที่ เลข3นะครับก็จะชนเพิ่มมาอีก1ตัว งวดต่อมานะครับ <coughs> เทียบชนกันแล้วชนกันที่8กับ7นะครับตัวที่มาคือเลข8งวดต่อมานะครับชนกันที่3 2 5นะครับตัวที่มาคือเลข5 งวดต่อมานะครับชนกันที่6 7 9นะครับตัวที่มาคือเลข7หลักหน่วย งวดนี้ชนกันที่3กับ5นะครับตัวที่มาคือเลข3งวดนี้ชนกันที่6กับ8นะครับตัวที่มาคือเลข8แล้วก็งวดที่ผ่านมา ชนกันที่เลข9เลข2เลข8นะครับ3ตัว ตัวที่มาคือเลข2ของงวดนี้นะครับ เรามาดูตัวชนของงวดนี้2สูตร ก็จะมีเลข2นะครับ เลข8ไม่มีเลข1ไม่มีมีเลข4เลข7ไม่มีนะครับชนกันที่เลข2กับเลข4นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา1 เมษายน 64นะครับเรามารอลุ้นกัน ระหว่าง2สูตรเทียบชนกันชนกันที่2กับ4นะครับเป็นเลขคู่ทั้ง2ตัวนะครับ จะมีมาไหมท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เดี๋ยวจะมารวบรวมสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลือสรุปบนนะครับสรุปล่างสรุปไปแล้ว ก็จะเหลือชุดสรุปบน อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี เราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันให้ฝึกคิดฝึกคำนวณนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในชุดสรุปครับสวัสดีครับ